กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสุผู้สุคน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี พี่น้อง สิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับมื้อนี้ลาวพัฒนาฟันธงให้สี่อาจารย์สี่สำนัก ที่ว่าแม่นยำมั่นคง พี่น้องนะครับเนาะ เอามาให้พี่ให้น้องพิจารณา3 4อาจารย์เท่านั้นพี่น้องนะครับมาเบิ่งกันพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนา นะครับเนาะ ของอาจารย์ แต่ละสำนักเนาะ เพิ่นฟันหยังให้พี่น้องนะครับเพิ่นฟันหยังให้พี่ให้น้องเนาะ นะครับ มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาพี่น้องงวดที่ผ่านมามีเจ๊อ้อยเนาะ มีปู่ทองเนาะ แล้วก็มี ปู่มงคลบ่พี่น้อง หรือปู่หยังเพิ่นเข้าไหม ว่าจะดีก็บ่ได้เก็บเอกสารไว้เนาะ นะครับ ที่ว่าเข้านะพี่น้องบ่ได้เก็บไว้เนาะลืมจักอยู่ไสพี่น้องนะครับ พี่น้องมาตามต่อกันเลยพี่น้องมาตามต่อฟันธงพี่น้องแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะวันที่16กันยาใส่วันที่ไว้ครับพี่น้อง วันที่16กย67วันที่16กย67ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาพี่น้องอันนี้ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับเนาะ วันที่16กันยา2567ลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายมาสรุปกันเลย ลาวพัฒนาพี่น้องสรุปเลยเนาะ สรุปเลยเนาะ สรุปว่ามีจากสำนักพี่น้องสรุป กันเลยง่ายๆพี่น้องเอาง่ายๆ สรุป4อาจารย์เนาะ นะครับสี่อาจารย์เด้อ นะครับสรุปสี่อาจารย์พี่น้องนะครับ สรุปสี่อาจารย์ฟันธงพี่น้องเม็ดเดียวเนาะ รุดเขารุดบ่ว่ากันพี่น้องนะครับเนาะพ่อใจดีก็ เมื่อยแล้วล่ะพี่น้องนะครับ นะครับเนาะ ก็ว่าจากไอ้นั่นหลายพี่น้องนะครับเนาะ 1 2 3 4 4อาจารย์พ่อพี่น้องนะครับสี่อาจารย์พ่อละ นะครับ สรุปซ้ำนี่กับพ่อ เอาแต่อาจารย์ที่เขามาพี่น้อง นะครับเอาแต่อาจารย์ที่เขามานะครับ เอาแต่อาจารย์ที่เขามานะครับ ปูสอนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นฟันตรงให้อย่างพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมกันเด้อ เดี๋ยวกันพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาติดตามกันเลยพี่น้องเนาะ มาติดตามกันเลยฟันธงเนาะพี่น้องเนาะปู่มงคลพี่น้อง ปู่มงคล ปู่มงคลฟันธงที่4พี่น้อง นะครับฟันธงไปที่4พี่น้องนะครับ ฟันธงไปที่4จับคู่พี่น้อง4 8นะครับ พี่น้อง ปู่มงคลฟันธงไปที่4พี่น้อง จับคู่4 3 4 6 4 7 4 8 5 3 5 4 5 6 5 7พี่น้องฟันไปที่4จับคู่ที่4 8เด้อ นะครับต่อมาพี่น้อง ปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอนเด้อ ปู่สอนฟันธงไปที่4พี่น้องนะครับ จับคู่ไป42ได้พี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับปู่สอนพี่น้อง นะครับ ปู่สอนฟันธงไปที่4จับคู่ที่42ฟันธง42พี่น้อง จับคู่74 75 76 78 42 40 41 43พี่น้องนะครับ ต่อมาปูทองพี่น้องนะครับ ต่อมาปูทองพี่น้องนะครับปูทองเด้อ ปูทอง นะครับ ปูทอง ฟันธงไปที่9เด้อ จับคู่ฟันธงไปที่97พี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นอยู่เนาะ นะครับปูทองนะครับ ปูทองฟันธง9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับจับคู่97พี่น้องนะครับ20 24 26 27 90 94 96 97พี่น้องนะครับผมพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะจุดฟันธงเนาะ ต่อมาพี่น้องต่อมา ของเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ เจอ้อย นะครับ ฟันธงเนาะ ฟันธงไปที่9จับคู่ฟันธง98เนาะ นะพี่น้องนะครับนี่ คือการสรุป ฟันธงของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับ ฟันธงนะครับพี่น้องเห็นอยู่เนาะ นะครับของ บรรดา สี่สำนักที่ ผ่านมางวดที่แล้ว เพิ่นมาตรฐานเพิ่นเข่าเต็ม พี่น้องก็เลยเอาสี่ อาจารย์ เนาะสี่สำนักเอามาให้พี่ให้น้อง ตัดลงมาพี่น้องเอาให้พี่น้องเหลือหน่อยพี่น้องจะได้พิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะลงคลิปไว้แล้ว ร่วมไว้แล้วพี่น้องเนาะอันนี้คัดแยกออกมาฟันธงพี่น้องนะครับเนาะ ชุดเต็มก็มีในคลิปพี่น้องก็คือสีเบิ้งเลยล่ะเนาะชุดเต็มพี่น้องนะครับของลาวพัฒนาเนาะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องครับแนวทางรัฐบาลไทยก็ออกให้พี่ให้น้องได้สมหวัง ดังใจฟันธงออกโตฟันธงพี่น้องเพราะ นะครับ พี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็รอน้ำใจจากพี่จากน้องคานำซ่ากาแฟก็ขอขอบบุญขอบคุณ เพิ่นที่ ซอยค่าน้ำซ่ากาแฟมานะครับเนาะ300 บาทยังบ่ได้เบิ่งซื้อเพิ่นนี่หยังเนาะพี่น้องเนาะพ่อใจดีก็รอน้ำใจจากพี่จากน้องซอยค่า น้ำชากาแฟสมุดปากกาค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้องนะครับเนาะ สิไปหาปูพี่น้อง นะครับ ผู้ใดมีน้ำใจพี่น้องนะครับ ก็ โอนมาได้เนาะพี่น้องเนาะตาม หมายเลขบัญชีที่ลงไว้ให้พี่น้องนะครับ ผู้ใดยังบ่มีโทรมาขอได้พี่น้องนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้สรุปลาวพัฒนา4อาจารย์พี่น้องสรุปลาวพัฒนา4อาจารย์พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ